เมล็ดพันธุ์ผักเก่าที่ทิ้งไว้นานข้ามปีอาจงอกไม่ดีอีกต่อไปลองใช้วิธีการนี้เช็คดู ตรวจสอบอัตราการงอกของเมล็ดพันธุ์พืช แล้วค่อยนำไปปลูก ก่อนจะดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เท่ากับแบ่งปันกดติดตามคลิปไว้จะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆในคลิปต่อไปไปดูคลิปกันเลยครับ
ครับที่เห็นเป็นถั่วแปบนะครับ เป็นเม็ดพันธุ์เก่าที่เก็บไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเทสเมล็ดพันธุ์กันนะครับ ว่าจะออกดีหรือเปล่า เริ่มแรกก็ ตัดนะครับ ตัดเมล็ดออกก่อน ตัดเปลือกออกนะครับ แล้วเราทำการ คัดแยก ใส่ตรงนี้นะครับ กระเด็นไปตรงนี้เม็ดหนึ่ง ก็เตรียมเท่าที่เราจะปลูกนะครับ เราจะได้รู้ว่าเมล็ดพันธุ์เรา ยังมีคุณภาพดีอยู่ไหม ตรงนี้เป็น พันธุ์พื้นเมืองนะครับ ที่สามารถเก็บพันธุ์ปลูกต่อได้ ถั่วแปบดีมากครับ ปลูกแค่ครั้งเดียวก็จะมีกินไปตลอดโดยไม่ต้องปลูกใหม่นะครับ เอาประมาณนี้นะครับ จากนั้นทำการ ใช้น้ำร้อนนะครับ ย้ำนะครับว่าน้ำร้อนเลย ตรงนี้จะเป็นแก้วนะครับ แล้วก็ ทำการผสมกับน้ำเย็นนะครับ แล้วก็วัดอุณหภูมิโดยใช้นิ้วเรานี่จุ่มมันเข้าไปนะครับ พอทนได้นะครับ แล้วก็เทเข้าไปเลย จะมากจะน้อยก็ได้ครับ ขอให้ท่วมเมล็ดพันธุ์ก็พอ เนี่ยครับ เมล็ดพันธุ์ก็ถ้าเม็ดดีก็จะจมลงไป ถ้าเมล็ดไม่ค่อยดีไม่เมล็ดเสียก็จะลอยขึ้นมานะครับ อย่างอันนี้เราแช่ไว้ก่อนแล้วนะครับ เป็นเมล็ด ตอนแรกแช่เมล็ดฟักทองเล็กไว้นะครับ เก็บไว้แล้วครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเมล็ด น้ำเต้าเล็กนะครับ เมล็ดเสียก็จะลอยนะครับ เมล็ดดีก็จะจมนะครับ ตรงนี้ได้หนึ่งคืนแล้วนะครับ แล้วไปดูที่ทำเราทำไว้แล้วนะครับ ตรงนี้ได้ประมาณหนึ่งคืนแล้ว ครับ นี่เลย ก็ทำการห่อทิชชู่แล้วก็สเปรย์น้ำนะครับ ปิดฝาทิ้งไว้ เมล็ดที่เขาดีแล้วเขาเมล็ดพันธุ์ยังดีอยู่ก็จะงอกออกมาแบบนี้ครับ เราก็แยกไปปลูก เท่านี้เองครับง่ายๆ เราก็สามารถคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ที่จะนำไปปลูก ได้แล้วนะครับ สำหรับเมล็ดพันธุ์ที่แช่ไว้หนึ่งคืนนะครับ ก็จะใช้ทิชชู่ ทิชชู่นะครับหนึ่งแผ่นนะครับ เป็นทิชชู่แบบ พวกเช็ดทำความสะอาดทิชชู่หนาๆหน่อยนะครับ ทำการกรองเมล็ดนะครับ ที่เราจะใช้นะครับ เลือกแต่เมล็ดพันธุ์ดีนะครับ จากนั้นปิดฝา ปิดทิชชู่ไว้นะครับ แล้วก็ ฟอกกี้สเปรย์น้ำไว้เลย มือดำนิดหน่อยนะครับ เป็นน้ำหมึกจากเครื่องปริ้น พอประมาณนะครับ ไม่ต้องให้แฉะมากนะครับ สเปรย์น้ำไปนะครับ พอประมาณ พอประมาณได้ที่แล้วปิดฝานะครับ ทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง คืนนะครับ เราก็จะได้เมล็ดพันธุ์ที่มันงอกนะครับ แล้วก็คัดไปปลูกนะครับ ลองใช้วิธีนี้ดูครับ เมื่อวานนะครับ ก็ได้หนึ่งคืนแล้วนะครับ ก็นี่เลยนี่เป็นถั่วนะครับ ถั่วนี่ประมาณปีครึ่งแล้วครับที่เก็บไว้ ก็จะมีทั้งเมล็ดที่งอกแล้วกับไม่งอกนะครับ เมล็ดดีกับเมล็ดเสียนะครับ เมล็ดที่งอกเราก็จะเอานำไปปลูกไปเพาะก่อนนะครับ เพาะในถุงดำหรือว่าในกระถางเล็กๆก่อนนำไปปลูกนะครับ เมล็ดเสียก็ทิ้งไปนะครับ เป็นการคัดเลือกเมล็ดพันธุ์นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นบวบนะครับ ใช่แล้วครับ เป็นบวบ ก็มีทั้งเมล็ดที่งอกและยังไม่งอกนะครับ ก็จะคัดไปปลูกต่อไป วิธีการนี้ดีมากเลยนะครับ ในการคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกฟัก แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ถั่วแปบที่ทำไว้นะครับ ตั้งแต่เมื่อวาน นี้ได้หนึ่งคืนแล้วนะครับ ก็จะงอกประมาณนี้ก็ถือว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่ายังงอกอยู่นะครับ ยังดีอยู่นะครับ ขนาดเม็ดพันธุ์เก่าแล้วนะครับ แต่เป็นพันธุ์พื้นพื้นเมืองนะครับ แข็งแรงทนทานอยู่แล้วครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวจะได้มาอัปเดตคลิปดีๆในคลิปต่อไปครับ